ไอ้ลมเจ้าคือลมพัดไปบ้านใหม่พัดงามมาพัดซ่าหน่อยไปก่อยเสียง ฟังเสียงฟังเสียง ซอยวันทูทู พูดเสียง เอาย่ำไปย่ำไป ว่าที่จำจากคำมันหวานว่าที่จำจากคำมันหวานลงจะจำมาผ่านมาพัดไปใส่นอว่าว่าให้มาสั่งไหลนอหาว่าว่าให้มาสั่งไหลนอ
จูนแหลม เพราะว่ามันจะคนละค่า สมมติเอาเอาใส่ตัวไอ้คู่คือเออ
ครับโอเคครับตอนนี้อยู่ที่บ้านลูกค้าวันนี้ก็ มา service นะครับหลังจากลูกค้าซื้อมา ปีกว่านะพี่เนาะปีปีกว่านะก็เอาขึ้นบนรถแห่นะครับ เป็นไม่ใช่รถแห่หรอกเป็นรถบริการที่ไปจอดแล้วก็ใช้งานทีนี้ลูกค้าต้องการอัพ อัพเกรดนะครับช่วยจะเป็นดอกอ่า armature ของเฮียซ้งนะครับแล้วก็ มาจูนแอมจูนอะไรให้ใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะทำอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับจุดประสงค์หลักของลูกค้าคือใช้งาน ใช้งานรับงานเครื่องไฟรับงานบริการตามหมู่บ้านโอเคเดี๋ยวมาดูเลยครับ
โลเดี๋ยวอาจารย์
อัปเกรดครับอัปเกรดลูกค้าไปซื้อ ไปซื้อไอ อันนี้เก้าศูนย์สอง Pro มาเพื่อที่จะมาขับดอก Monster ของเฮียซ้ง เดี๋ยวมาดู ดอกแรงที่สุดในโลก ของเฮียซ้งของเฮียซ้งเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ก็ตอนนี้จะเป็นดอก Monster นะครับที่ลูกค้า บอกอยากได้ดอกที่แรงที่สุดในโลก ก็จะบอกว่ามันโคตรหนักมาก เนี่ยครับ Monster ของเฮียซ้ง นะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอบรรจุนะครับ Monster อ่ะโอเคตอนนี้ก็ยัดดอกเข้าไปให้แล้วเรียบร้อยเซตระบบนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวทำเสียงดังก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาทำ preset ให้กับลูกค้ากันครับ
ใส่ตัวนี้ได้ปะ มีมีมีอันนั้นบ่แท่นนั้นเอาตัวนั้นมาก็ได้ เอาเรื่องซับนี้ได้บ่
เราไม่มันน้องยอมรับว่าอุปสรรครักยังกีดกันพ่อแม่ยังไม่เชื่อมันน้องวันกลัวอายทอดใจ เพราะความหักอายน้องจึงคอยให้แรงใจเสมอสู้เพื่อน้องได้ไหม สู้ได้ไหมทนได้ไหมเมื่อเจอปัญหา มาพบจนยากมาคู่แข่งสร้างแรงศรัทธาสู้ให้ชนะใจแม่พ่อแล้วมาขอ แต่ง เอาแห้งหักเป็นแนวตั้งเอาแห้งรักเป็นแนวตั้งเอาความหวังเฮาสั่งเป็นคู่รองพลังสองคนใส่โอคนสู่หักทะน้องไออย่ายอมให้น้องเป็นของคนอื่นให้อย่ายืมเสื้อมาน้องให้ได้ อย่าถอย เด้อใจ นางขอร้อง
ตอนนี้ก็ ดังครบแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการจูนแล้วก็ alignment ให้กับลูกค้านะครับ เป็นการ service ลูกค้านะแต่นี้ก็ ในการ service ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าเราก็ ตรวจเช็คก่อนว่ามีอะไรเสียหาย ก็ลูกค้าก็มีเพิ่มเป็น เมกาเก้าพันสองร้อย แล้วก็เปลี่ยนเป็นดอกอ่า เปลี่ยนดอกเป็นดอก Armature นะครับ ก็เดี๋ยว service ให้กับลูกค้านะครับ การจูนการตรวจเช็คระบบอันนี้ก็ ฟรีนะครับ แต่ว่าค่าเดินทางก็รบกวนค่าน้ำมันแล้วกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
แค่ต้องมาแต่งงานอายเพื่อนบ้านเราก็เสียอายเธอรู้ว่าเป็นอย่างไร แฟนเราเปลี่ยนใจผูกแขนแต่งงาน คนแถวบ้านเขาลือกันไปทั่วคนแถวบ้านเขาลือกันไปทั่วเขาว่าว่าเพื่อนวันไอายแต่งงานส่วนน้องนั้นยอมรับทำใจถึงสิเจ็บเพียงใดอดทนอดกันวันใช้เขาพาขวัญป้อนไข่วันใช้เขาพา
โอ้แมงแข้งคือขิวเนี่ย มาเด้อแม่ค้ามาเด้อ หน้าเวทีตอนนี้ปูสาทาหลายแหละครับ
เสียงคำพา ไอ้นี้บ้านนาไปอยู่สายกัน สัญญาเต็มศพเต็มปากก่อนจากยังฝากคำหวานจนนางมั่นใจจึงได้คอยคอย
เสียงคำพา บ่ลืมสาวนาได้ละคำพอ ไอ้จนจำใจไกลห่างก่อร่างสร้างตัวเพื่อน้องไอ้หาคำพองจึงต้องจากลา
ก่อนจากกันวันนั้นอายก็ยังสั่งบอกให้ความหวังแล้วอายสิเฝ้าตามมา
เก็บเงินทองพอจะรีบมาขอน้องลาเงินไม่พร้อมได้เพียงโทรมา
อายเสียงคำพาอย่าต้มตุนน้อง
โทรมาถามข่าวซื้อๆดอก เสียงคำพา บทตัวสาวนาดีละคำพอ
ไกลกันแล้วมันมองไม่ห่างอายแล้วเป็นมองมองคนเชื่อคำหอ รออายคำพา
สตาฟครับสตาฟ หาตังค์มาให้หมอลำผู้หญิงด้วยนะครับ เอชี่ทักมาว่าไอ้หมอลำเปิ่นยืนแนวว่าสัน
ยืนแล้วด้วยค่ะยืนแล้ว
อันนี้หมอลำเปิ่นยืนแล้วนะครับยืนแล้ว
ก่อนจากกันวันนั้นอายก็ยังสั่ง
เกือบซอก
บอกให้ความหวังแล้วอายสิเฝ้าตามมา
เก็บเงินทองพอจะรีบมาขอน้องลายังไม่พร้อมได้เพียงโทรมา
อายเสียงคำพาอย่าต้มตุนน้อง
บอกเคยต้มตุ๋นดอก เสียงคำพา บทตัวสาวนาดีละคำพอ
ไกลกันแล้วมันมองไม่ ห่างอายแล้วเป็นมองมองคนชื่อคำพอง ร้ายคำพา
ล่าสุดยังไม่กับมองนะ มาแต่วันนี้ไม่หรอก ขอบพระคุณครับขอบพระคุณสนาม ผ่านต่อผ่านต่อผ่านต่อจากศูนย์น้ำแม่น สนวะ
พยายามโท เพลงมาให้พี่น้อง รับชมรับฟังนะคะวันนี้ที่ผ่านมาการใดกัน
ขอโทษ
ให้อภัยกันเด้อพี่น้องนะคะ
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ ผลงานเพลงที่พี่น้องขอมาบางผลงานเพลงอาจจะลืมอีหลีครับ ใจหังของไอ้บอกคำย้อนในคำนั้นทำสลายเมื่อลมดับสูญหายเจ้าก็อายเลยบ่ได้คู่กัน
อยู่ว่าน้องบ่ดี เป็นผู้ที่ทำลายความฝันเฮ็ดให้ฟ้าดินหลงทางกีดกันความหักสองเฮา
ไอ้ว่าคงเป็นบาปกรรม ที่มันนำมาจำมาจอง แม่นว่าสิพัดพลากน้องแต่ใจอายก็ฮักคือเก่า
น้องบ่ลืมดอกอายจ้าที่ผ่านมา
เป่าผู้เบาๆกันนั่งเจ้าของของพ่อสองเอาสามกะแห้งเตือไปเรื่อยหาจนเมื่อยน้ำได้เหนื่อยย้ำยังสุกะบังในบังกะบังนั่นบ่ปิดกะลมเย็นดินกะเทิงเห็นเพ่นจบจากทางลมได้นอจะนอเสียงลมไม่ลม ไม่ลมเจ้าคือลมพัดไปบ้านไผ่พัดงามาพัดซ่าหน่อยหายก่อยเสียง ฟังเสียงของเสียง ซอยวันทูทู พูดเสียง เอาย่ำไปย่ำไป ว่าที่จำจากคำมันหวานว่าที่จำจากคำมันหวานลงจะกำมาผ่านมาพัดไปอยู่ใส่นอ ว่าว่าให้มาสั่งไหลนอหาว่าว่าให้มาสั่งไหลนอหาจะกำหาพัดเปิ้ลเปิ้ล
อ่ะเอาเอ๊ะเอาไมค์มาลอง โอเคซาวได้แล้ว อ่ะเรียบร้อยโอเคตอนนี้ก็ test sound เรียบร้อยนะครับทีนี้หลังจากเราทำการ alignment เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองการใช้ไมค์นะครับสำหรับการใช้ไมค์ ผมจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ driver rack นะครับ driver rack ตัวไหนก็ได้ ไม่ทำให้หอนก็ได้นะครับไม่จำเป็นไม่จำเป็นจะอนาล็อกก็เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็น driver rack ว่าจะต้องกันหอนนะครับ วิธีทำให้ไม่ให้ให้หอนมีอยู่หลายอย่างนะครับแต่เทคนิคง่ายๆคือวิธีการทำ gain ที่ถูกต้อง คัด อี คิว ให้ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น การที่ทำให้ไม่ไม่หอนหน้าตู้มันไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับก็ จริงๆแล้วมันก็มีหลายเทคนิคนะครับ อย่าหลงทาง driver rack ไม่ได้ช่วยให้กันหอนแต่เป็นตัวที่ กรองความถี่ทำความถี่เสียงรีดความถี่ประสิทธิภาพตู้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับอย่าหลงทางอย่าหลงทางอ่า ชื่อชื่อ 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 ชื่อเสียงที่ใส่ อี คิว อันนี้คือเสียงที่บ่ใส่ อี คิว ทดสอบทดสอบเห็นไหมครับอันนี้คือบ่ใส่ อี คิว อันนี้คือใส่ ทดสอบเช็ค one two อันนี้มอนิเตอร์กรณีที่หัน หันเข้าในบ้านหรือหันเข้าไปยัง
อันนี้ออกอย่างก่อน
ออกหนึ่งครับ
อันนี้ใบเดียวนะครับ
อันนี้ใบเดียวอ่ะอันนี้ใบที่สองครับ ทดสอบ ทดสอบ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  ทดสอบ เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม้นี่คือจูนให้ผมแล้วมันปะ
ไม่แต่คือตอนเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็น คืน เขาเริ่มตัดความถี่แล้ว มันจูนบ่ออก มันจูนบนบ่หนี
มันมันอันนี้ยิงไม้ว่าได้ใส่โดนมันจัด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 
ครับ
เวลาเขาว่า
จะเช็คจะเช็คตัวนี้น้ำเนี่ย เช็คหัวเช็คสายข้างหลังหลวมบ่ที่เป็นครับ โอเคมันหลวมมันกับ สัญญาณประกอบ
ตรงนี้ก็ว่ามันเช็คเบิดเนาะเฮ็ดเบิดมันก็เอ๊ะมันบ่เป็นมันก็จัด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 
ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้สัมภาษณ์เจ้าของเครื่องนิดนึงว่าเป็นยังไงเมื่อกี้ เทสแล้วเปลี่ยนดอกกันแล้วเป็นยังไงครับโอเคป่ะ
โอเคครับหนักครับ ถือว่าเบสหนักก็เก่าหลาย
ถือว่าจบป่ะครับที่ดอกมันเตะ
น่าจะมอนเตอร์น่าจะจบ
น่าจะจบแล้ว
ถ้าถ้าบ่จบก็คือต้องเพิ่มลำโพงใหม่ล่ะครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกเนาะตู้ลำโพงสี่ใบมันก็คือแค่สี่ใบแล้วก็แค่เพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปนะครับยังไงก็ เป็นไงครับหลังจากใช้งานมาหนึ่งปีเป็นยังไง
หนึ่งปีก็ถือว่าภูมิใจอยู่ครับมัน
ภูมิใจ
มันพอใจสำหรับโทนเสียงกับ
อ่าฮะ
เสียงที่ออกมากับคนที่ฟังยอมรับได้โอเค
ครับจะ
มีคำชมเชยอยู่
อ่าไปรับงานมาหลายงานนะครับไปรับงานมาหลายงานแบบเอ้ยเสียงโอเคเสียงดี
ครับ
ใช้ได้นะครับกับลูกค้าภูมิใจผมก็ดีใจนำโอเคขอบคุณในการรับชมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ บ่บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังครับ
บ๊ายบายนะครับสนใจก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สอง เจ็ด นะครับ Facebook พงษ์พิทักษ์กล่อมใจทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ไลน์ ไอ ดี พงษ์พิทักษ์หนึ่งศูนย์หนึ่ง P O N G P I T A K หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ YouTube นะครับ Pongpitak Evo Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ